สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับ มื้อนี้ทางช่องเซียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อ ครับ ก็มีแนวทางครับ จากประเทศลาวพุ้นล่ะครับ ครับ มื้อนี้มาตำไทยตำลาวพร้อมครับ ตำลาวก่อนเนาะครับเนาะ ครับ จั่งมาตำไทยครับ ครับ มื้อนี้ก็มีตัวเลขงามๆล่ะครับ จากเซียนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับ งวดที่แล้วก็ของเพิ่นก็งามเนาะครับเนาะ ครับ เป็นจั่งใดแน่เนาะ ก็มีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะครับ งวดที่แล้วเด้อครับเด้อ ครับ ก็ของเพิ่นก็มาเต็มๆล่ะครับ สำหรับเลขรูดครับ ครับ มื้อนี้ก็ได้มาขอนำเพิ่นล่ะครับ ทางช่องเซียงยาพาเลาะก็สิได้มาขอตัวเลขนำเพิ่นครับ งัวเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกคอกอยู่ครับ งัวน้อยเนาะครับเนาะ ครับ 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 ผู้ใดมาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขตัวงามๆเด้อครับเด้อ เอามาต้อนมาฝากครับ กดไลค์ให้นำแน่ครับ ก็กดไลค์ ขอขอบพระคุณครับ สำหรับการกดไลค์เนาะครับเนาะ ครับ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อ บาดนี้ครับ ตัวเลขงามๆเนาะครับเนาะ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ ครับ สำหรับตัวเลขครับ งวดที่แล้วเด้อครับเด้อ ครับ งวดที่แล้วของเซียนนอนนาเพิ่นครับ งวดที่แล้วเพิ่นให้ไปรูดที่ 9 กับ 0 ล่ะครับ ก็เลขวินเลขเคียงของเพิ่นก็ 3049 เนาะครับเนาะ ครับ ก็มา 3 ก็มาครับ 9 ก็มาครับ มาเต็มๆเนาะครับเนาะ เลขเบิ้ลของเพิ่นก็ 99 มันก็ออก 98 ซะครับ มันบ่แม่น 99 ซะครับ สำหรับจับคู่เพิ่นก็ให้ 90 มาอยู่ครับ เด่นมา 90 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวรูดของเพิ่นก็เข้า 9 ล่ะครับ มา 9 เนาะครับเนาะ ครับ แนวทางก็มา 9 อยู่ครับ ก็จับคู่เพิ่นให้จับคู่ก็ 90 93 97 ครับ บ่เป็น 9 ครับ บ่เป็น 98 ซะครับ เลขเบิ้ลของเพิ่นก็ 99 ซะครับ บ่เป็น 98 นะครับเนาะ ครับ 01 ครับ 20 07 ครับ สำหรับเลข 3 ตัว 907 ครับ 034 ครับ ก็หลุดหมดจับคู่ครับ เลขจับคู่หลุดหมดทุกตัวครับ ครับ บ่เข้าเนาะครับเนาะ จับคู่บ่แม่นครับ บ่แม่น ถือว่าบ่แม่นแล้วครับนี่ ครับ สำหรับเลขรูดเพิ่นมารูด 9 ครับ เอา เอฟซีก็เอา 9 ไปรูด มันออก 98 ครับ 35 เนาะครับเนาะ ตัวหนึ่งครับ เพิ่นให้มา 34 ซะ ก็หลุดไปครับ 34 034 แล้วครับ ก็หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับ ก็บ่เป็นหยังครับ มันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ ก็ เป็นของธรรมดาเด้อครับเด้อครับสำหรับตัวเลขสูตรเลขคำนวณครับเลขคณิตคิดในใจครับ ครับ เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะครับสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับ ผู้คัดกับผ่านหลุดครับ ครับ ผู้บ่มักนี่นะครับผู้บ่มักนี่ผ่านไปเลยครับ ก็บ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งครับชุดนี้ งวดวันพุธล่ะครับ วันพุธ ที่15ล่ะครับมื้ออื่นครับเป็นตำไทยเนาะครับเนาะครับรัฐบาลไทยครับ วันพุธที่ เป็นวันพุธที่15ครับวันพุธที่15ครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ลาวพัฒนา พัฒนาครับ ประจำวันที่15ล่ะครับ15เนาะครับเนาะ ครับ15พฤษภาคมครับ67แหละครับพศเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขเพิ่นให้มากกะ รูดไปครับเลขรูดของเพิ่นนะครับเด้อ รูดไปที่2กับ3ครับ2กับ3นะครับเด้อครับ แต่ว่าเขียนเป็น3กับ2ครับแล้วแต่สิพิจารณาครับก็ตัวเดียวกันแหละครับเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้มา3 2แหละครับ เพิ่นให้มาตัวเลขของเพิ่นก็3 2ครับ ก็สำหรับเลขวินของเพิ่น3 2แล้วก็7 1ครับ32กับ71นะครับเด้อครับเพิ่นเขียนมาแบบนี้แล้วครับเนาะครับ ก็สำหรับเลขจับคู่ ก็มี6คู่ครับ เอาเลขเบิ้ลเพิ่นก่อนครับเลขเบิ้ลเพิ่นก็22แหละครับ22กับ33เนาะครับเนาะ กันตายครับ อันนี้เลขมันบ่แน่ล่ะครับ สำหรับตัวเลขครับ เป็นได้ครับเป็นได้เบิ้ลมาตลอดครับ เพิ่นว่า เพิ่นจับคู่มานี่เพิ่นก็ว่าเลขคำนวณเพิ่นก็มีเบิ้ลอยู่ครับ แต่ว่ามันสิอยู่หม้องใดก็บ่รู้จักแต่ว่าเลขเบิ้ลครับ เพิ่นว่ามีเบิ้ลครับ ชุดนี้มีเบิ้ล ครับ จับคู่ครับจับคู่ก็มี6คู่ครับ มี32 32 31 31แล้วก็37 ครับ 31 32 37ครับสำหรับ2ก็มีอยู่27 27 27แล้วก็21 21 20ครับ สามตัว สามตัวเพิ่นให้มาสองหางครับมีสองหางนะครับเด้อครับสำหรับเลขสองตัว เลขสามตัวเลขสามตัวเพิ่นให้มา3 3 2 7แล้วก็อีกตัว 3 2 1ครับ ครับอันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาครับ ครับเข้ามาเบิ่งตัวกลมนำกันนะครับเด้อครับนี่ครับ เป็นชุดของเซียนนอนนาครับ มาเบิ่งตัวกลมครับที่นี่ เขียนโลโก้เป็นกันครับ เซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ เป็นกำลังอยากงัวหน่อยเป็นอยู่ครับตอนนี้กำลังหว่านข้าวเนาะครับเนาะครับ ครับรูดไป ครับเป็นลาวพัฒนาครับ งวดวันที่15นะครับ เพิ่นเด่นไปที่2ครับชุดนี้ ตัว3นี่เป็นตัวรองนะครับเด้อครับ22กับ33นี่ก็อย่าลืมครับเลขมันมาแล้วเพิ่นว่าครับ อันนี้เป็นเลขวินเพิ่นเอาไปจับคู่เอาครับ32กลมครับ กลม32 21กลมครับ ตัวนี้กลมครับนี่ ออก3ตัวเลยเพิ่นว่าครับ321นี่ครับ เต็มๆเนาะครับเนาะครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับ ตัวเลขงามๆอันนี้เป็นชุดของลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับเน้นย้ำครับ งวดประจำวันที่15แล้วครับ15สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นเพิ่นรูดไปที่3กับ2ครับเลขวินของเพิ่นก็32 71แหละครับ ก็ พิเศษแน่ก็22กับ33แหละครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ กลมไป32ครับ32 31 37 27 21 20ครับมีอยู่2กลม21กับ32ครับ ครับสามตัวก็มี327แหละครับ321เนาะครับเนาะครับตัวเด่นของเพิ่นครับ ครับงามๆแคปหน้าจอไว้ครับกามือนี้แหละครับเอาไปโชคไปหมานเด้อครับเด้อเอาไปร่ำไปรวยครับ ครับ พอได้ค่าข้าวต้มขนมเนาะครับเนาะครับผู้ละบาท2บาทเด้อครับเด้อครับพิจารณาเบิ่งครับทางช่องก็เสนอเพียงความบันเทิงเพียงความสนุกสนานแหละครับ เป็นเลขคณิตคิดในใจเนาะครับเนาะครับเอา พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ตัวเลขงามๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับขอให้ FC เฮงๆปังๆครับมื้อแลงนี้เนาะครับเนาะครับ ครับพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ